สวัสดีครับตอนนี้อยู่นี่เลยครับอยู่หน้าโรงเรียนวัดบะวัดบ้านหนองหญ้าปล้อง บ้านหนองหญ้าปล้องครับนี่ฮะบรรยากาศโอ้โห นี่บรรยากาศตอนนี้รออยู่ข้างในฮะ มี ทั้งครูบาอาจารย์ด้วยแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ นี่ มีทั้งผู้ปกครองเด็กนักเรียนด้วยครับนะฮะโรงเรียนวัดหนองหญ้าปล้องเดี๋ยวคืนนี้นะครับหลวงตาจำวัดที่วัดหนองหญ้าปล้อง นะครับให้ดูญาติโยมนักเรียนด้วยปิดแมสไว้ ถ้าเป็นไปได้ปิดแมสไว้เลย นะฮะดูแลตัวเองด้วยครับ นี่คือญาติโยมนะฮะบรรยากาศหน้าวัดหนองหน้าโรงเรียนวัดหนองหญ้าปล้อง มีวัดอยู่ด้วยนะโรงเรียนวัดบ้านหนองหญ้าปล้องนู่นบรรยากาศนั่งรออยู่ข้างใน นะฮะเวลาก็อย่างที่บอกครับหลวงตายังมาไม่ถึงครับแต่ว่าบรรยากาศหน้าวัดนี่คึกคักเลย นะคึกคักเลยสิบห้ายี่สิบเก้านาที นี่นะฮะตอนนี้สิบห้ายี่สิบเก้านาทีเดี๋ยวหลวงตามาถึงอยู่นู่นนะอยู่ไกล อีกประมาณสักผมว่าสักสองเกือบสองกิโลนะ แต่ให้ดูบรรยากาศก่อน นี่ นี่ สิบห้ายี่สิบเก้านาทีครับ บรรยากาศนะครูบาอาจารย์อยู่นู่นนะฮะนี่คือภายในโรงเรียนนะโรงเรียนตอนนี้ นะฮะรอต้อนรับหลวงตาอยู่ครับเอาน้ำครับเอาน้ำเครื่องดื่มดมมารอถวายหลวงตาอยู่ ให้ดูบรรยากาศครับ อ๋อประมาณอีกเกือบสองกิโลนะหลวงตาก็จะเดินธุดงค์มาถึง โอเคครับ โอเคนั่งกันอยู่นะฮะดูแลตัวเองด้วยครับ มารอนานยัง
นานแล้วครับมาแต่สิบโมงครับ
โอ้ยสิบโมงเลยเหรอ
ครับ ปักหลักอยู่ที่นี่ตั้งแต่สิบโมงเช้า
สิบโมงเช้าโอ้โหนี่ฮะคลื่นมหาชนคนรักหลวงตาเลย
ครับผม ครับผม
นะฮะแต่หลวงตาก็ประมาณสักเกือบสองโลไม่น่าจะไม่ถึงเนาะ
ศรัทธาท่านหลาย
ผมนี่จะขี่รถล้ำมาก่อน ล้ำมาดูก่อน
ครับผม
ครับผมนี่ฮะ ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาหลวงตานะครับ นั่งรอหน้าโรงเรียนเลยครับเนี่ยฮะป้ายโรงเรียนครับ โรงเรียนบ้านหนองหญ้าปล้องครับ ตำบลห้วยยางครับอำเภอ บัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา นะฮะ อำเภอบัวใหญ่ จะเรียกว่าอยู่ในเขตบัวใหญ่นะครับโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนบ้านหนองหญ้าปล้องนะอยู่ในเขตอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้าคุณอามาจับจองกันเลยครับ ที่ร้อนๆทำไมไม่จับจองล่ะครับ
ตะกี้ก็ฮ้อนอยู่ก็เลยมามันเลยห่มมา
อ๋อตรงนี้มันว่างอ๋อตรงนี้ดีกว่าโอ
จ้า จ้า
้
บัดนี้มันเลยมาหา จ้า
อ๋อ
เลย
น่าจะ
ยายเลยมานางขาตะโดนละละ
อ๋อจริง
เออ
ๆ ก็จองที่ร้อนก่อนนะที่แบบนี้ที่สวยๆไว้ไว้ออกทีหลัง
จ้า
<laughs> โอเคครับ โอเคครับหยอกเล่นนะญาติโยมลูกศิษย์หลวงตาบุญชื่นนะครับ ที่เดินธุดงค์มาจากนู่นเลยฮะ เมื่อคืนก็อยู่ที่วัดโรงเรียนตะโกครับนี่ นู่นจับจองอยู่ข้างล่างเต็มเลยครับ โอเคครับนี่กับบรรยากาศ นู่นหลวงตาอยู่นู่นนะอยู่มองเห็นไกลๆแล้วฮะใกล้มาแล้วครับ ผมตัดคลิปก่อนครับ